น้องก้อยเด็กกับบ่าวหาญคือเก่าแหละเส้นเคย
แซ่บอีกเส้นเคย
มันก้อยเด็กดักก้อยแจ้ง <laughs> ซื้อมาแต่เมื่อวานพี่น้องไงเมื่อคืนกินหมู วันนี้กินเนื้อ
ตื่นมาหิวรถ
ตื่นมาหิวรถ ถอนเฮือหุ่นล่ะคาดบ่าวหาญ <laughs> นะพี่น้องต้มก็มี อันนี้ก้อยไว้แต่เมื่อคืนอุ่น
อันนี้ต้ม
ข้าวเหนียวเฮาเต็มกองอันเนี้ย
มาเรียมาเรีย
ต้มเครื่องในเพิ่นนะ
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
ครับมื้อนี้ วันหยุดพี่น้อง10มื้อยาวไป บ่าวหาญอีกเส้นเคย มวนมวนมวนพี่น้องกวน บ่เอิดพุ่นน่ะแนวกินอันนั้นเลือดนี่นะ
เลือดเลือด
เลือดพุ่นน่ะ
คันเลือด
ว่าสิตำเลือดวันนี้ เลือดมันเป็นก้อนเอ้าพี่น้อง เข้าคอยจัดกัน ควรฟังเพลงพร้อมเด้ ธรรมดา ล้างผักพี่น้องล้างผัก ใส่ก้อยเฮา จัดไปพี่น้องครับ เนื้อหั่นแล้วนะครับ เราใส่ เครื่องในไป
ใส่ผักขาดใส่ขี้ริ้ว
ผักขี้ริ้วนะครับ ตับ บ่ค่อยสดปานใด <laughs> บ่คือบ้านเฮาเนาะ นะ พอได้แก่อยู่พี่น้องเดี๋ยว เข้าไปแซ่บๆร่วมกันครับแก่แนวแก่เฮาเพียบ
เบียร์พี่น้อง
พี่น้อง ใส่ตับเนาะ
ครับ
จักหน่อยแต่บ่ค่อยสดปานใดดอก บ่สดคือบ้านเฮาแต่ก็พอได้อยู่ยังแข็งอยู่เนาะ
พอได้อยู่พอได้อยู่ งั้นแข็ง
ยังแข็งอยู่
ใช้ขาละสองมือแล้วนะหัวน่ะ
สองมือแล้ว แช่ตู้เย็นไว้ <laughs> พอได้แก่อยู่แล้ว
งาน
เรียบร้อยพี่น้อง
พอได้ขึ้นฮอดบ้านนั่นหรอก
พอได้ ครับอยู่ไปพี่น้องพอได้หายขึ้นฮอดบ้านเฮา กินอาหารอีสานนี่ล่ะ พอได้แก่อยู่อาจสิบ่คือบ้านเฮา 100% แต่ว่ามันก็พอได้ซอยได้อยู่นะ
งาน
เป็นงัวเกาหลีพี่น้องครับเนื้อก็สิบ่ค่อย บ่หอมคือบ้านเฮาง่ายๆบ่ค่อยแน่นบ่ค่อยอันนี้ล่ะ ผักขี้ลอกขี้ริ้วก็บ่ค่อยปานใด บ้านเฮางัวน้อยเนาะมันแซ่บเด้บ้านเฮา
หอม
หอม แต่ว่าก้อยใส่เครื่องปรุงเข้าไปมันก็ถือว่าโอเคอยู่พอได้แก่อยู่ มาหากันหั่นตับนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมตอนกินกันพี่น้องนะครับผมพี่น้องครับแนวแก่ครับโอ้ยพูดนะ กัดไปสาวก้อย
อืม
สาวก้อยคนกินก้อย
ค่ะพี่น้อง
อีกเช่นเคย นะครับเดี๋ยวรอสาวอ้อยกัน
ไว้บ่กิน
มาพี่น้อง สาวอ้อยกินสุกเลย
ไว้
จัดไปพี่น้องครับอันเนี้ยนี่ข้าวเหนียว
ถอดแขวน ข้าวให้
อีสานบ้านเฮาเส้นเคยบ่าวหาญ
แจ๋วของแท้
แก้ว
แซ่บแล้วมาขึ้นน่ะ
ขึ้นมา
เห็นลาบบ่แซ่บแฮง
ที่บ่ได้เนาะ
นี่ฮะ
ลมบ่สมที่
คุณน่ะตาเข้ากันแล้ว
อีกเส้นเคยพี่น้อง
นี่เขาไม่ไงพี่น้อง
บ่าวหาญจัดไป
เขาไม่ไง
สุดยอดเลยครับเขา
เนี่ยของแท้
อืม
ข้าวเหนียวเกาหลี อาจจะบ่คือบ้านเฮาเม็ดสั้นกว่า ถ้านึ่งบ่ดีนี่เละ
ต้มไปเลย
ต้มเอาก็ได้ คำใหญ่พี่น้องแต่บ่กินหรอก โชว์ซื่อ
ต้มมาเย็นแล้วมันต้องมีหม้อไฟเนาะต้มเนาะ
จัดให้เพิ่น
แก๊สแก๊สหน่อยนะ
จัดดูมันเป็นไง
ใส่หม้ออันบางๆเข้าตั้ง เนี่ย
เส้นเคย
มา เข้าไปพี่น้อง
อืม
สับไหล
อีกเส้นเคย
สีสันสด
หอยหอย
ๆไว้ไปหาหลกหญ้าแล้ว
ว่ามันลงอยู่ดิไปได้เปิด
นี่แหละลงหญ้า
เขาเดี๋ยวเนี่ย
สิปลูกอันนี้ปลูกหอมนั่นนะ
เนี่ย
นั่นน่ะถุงหอมน่ะหอมหน่อยๆนะว่างตะแลนนั่นน่ะ
เขามากินน้ำหลักก่อนไปยัง
ดึงแล้ว เสียกินยาหน้านะ
เออพอได้พอได้ตื่นหอมในเดียว
หลักมันเด้อ
เนี่ยเจ้าหน้าที่มันส่งยา
ทำได้
เส้นเคย เอาพี่น้องครับ แดดฮ้อนก็เลยย้ายเข้ามาข้างใน
อิ่มแล้วพี่น้อง
อิ่มแล้วครับ ให้บ่าวหาญจัดให้พี่น้องคำสุดท้าย แนวแก่กับบืดวันหยุดจักสิไปไสพี่น้องเอ้ย แดดเด้ข้างนอก แดดข้างนอกพุ่นอ่ะ ไปคลิปนี้ก็ลาพี่แล้วน้อง อ่ะบ่าวหาญลาพี่แล้วน้อง
ครับ
พ้อกันคลิปหน้าเนาะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ไปหาอยู่หากินเฮากัน
ครับผม
สวัสดีครับ